ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับ ประจำวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่านไป แต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับอ่ะ เราจะเน้นเฉพาะเรื่องการงานการเงินความรักและก็ปัญหาอุปสรรคนะครับนะเอาละเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีกรกฎจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับนะเราจะเรียกว่าในราศีสิงห์เนี่ย เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับ ที่แปลว่าการเงินการทองกระแสเงินสดอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ รวมทั้งความพึงพอใจด้วยนะครับไปสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าท่านไปอยู่ในราศีเมษนะครับ ในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับ ที่แปลว่าการงานการกระทำนะครับ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับนะ ในเมื่อกระดุมพระนะครับไปอยู่ในเรือนของการงานความหมายก็คือว่านะครับ คุณเองจะมีความใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการงานทำงานเนี่ยมีผลงานเยอะนะครับ แล้วทำงานเนี่ยเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าเข้าตาหัวหน้างานเข้าตา นะครับ ผู้บริหารนะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่ง ในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนการงาน และได้ตำแหน่งมหาอุด ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เลยส่งผล นะครับให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับได้งานเป็นจ็อบนะครับจ็อบแบบว่าจ็อบแบบเยอะๆเลยนะครับ แบบว่ามูลค่าเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเกิดทำสำเร็จหรืออะไรประมาณนี้ก็จะส่งผลให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ทำผลงานต่างๆ เกี่ยวเรื่องของการงานได้มากนะครับ เป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ไปอยู่ในเรือนการงานนั่นเองนะครับ คนที่ตกงานคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับนะ แล้วก็อยู่ที่ว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับ มีศักยภาพประมาณไหน นะ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความพึงพอใจเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะ ก็คนไหนที่นะครับมีความสามารถหรือมีศักยภาพนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยนะครับได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่ เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดเลยใน สิบสอง ราศีเขาเรียกว่านะครับมหาอุดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยนะครับอยากจะแนะนำเกี่ยวเรื่องของการเงินยังไงให้ประสบผลสำเร็จแบบดีเยี่ยม นะครับ สองแปดนะครับหรือพระจันทร์ พระราหูนะครับคู่นี้เป็นคู่สมพลนะครับคือการร่วมมือกันก็ให้ผลอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าให้เยอะนะครับนะคู่นี้นะครับเป็นคู่เครดิตนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นคู่เขาเรียกว่าไว้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของเรานะครับดาวคู่สัญญาหรือดาวไรหรือดาวการงานเราไม่ได้เสียเนี่ยนะครับนะก็สามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ดาวพระจันทร์เนี่ยท่านมาจากในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตนุรักของเรานะก็คือดาวประจำตัวเรานั่นแหละนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะในราศีกุมเนี่ยเราเรียกว่า ความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเมื่อดาวพระจันทร์กับพระราหูอยู่ด้วยกันความหมายก็คือตัวเราแล้วก็ภพมรณะนะครับไปสถิตลอยอยู่ในเรือนของการงานการเงินนะครับนะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองนะครับนะจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์นะครับความต้องการของผู้บริโภคนะครับในลักษณะต่างๆการเงินของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการร่วมมือกันในลักษณะต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ต่อรองกันให้ลงตัวเพราะว่าคำว่าคู่สมพลเนี่ยนะครับจะไม่สนว่าเป็นคู่มิตรคู่ทาสหรือคู่ศัตรูหรืออะไรก็สุดแท้แต่คือการร่วมมือกันณขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็ให้มันจบไปเลยนะครับก็แสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากการร่วมมือ นะครับร่วมมือกับใครยังไงก็ได้เกี่ยวเรื่องของการงานเพื่อทำให้มันก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้นะครับนะหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของความเสียหายที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้แล้วคุณเข้าไปบริหารจัดการได้ก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดเงินเกิดทองมันเหมือนกับว่าเป็นการโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือนะครับแล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการซ่อมการรักษา นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลืออะไรต่างๆนะจะได้รับผลดีก็ลองดูว่าศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับนะแล้วก็เข้าไปนำเสนอตัวเองนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแน่นอนครับดาวจรเดินไม่ดีนะครับก็ สองปีครึ่งนะก็อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเจอกันจนชาชินและเจอกันจนบ่อยแล้วนะปัตตนิมรณะได้คู่มาเด็ดดังใจคนที่เราชอบ นะครับก็ไม่ได้นะครับคนที่ได้ก็ไม่ชอบนะครับนะคนที่ถูกสเปคคนที่ถูกใจก็ไม่ได้นะครับเจอจริตไม่ตรงกันนิสัยไม่ตรงกันไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนิสัยทั่วไปบางคนเนี่ยนะครับแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้ปัตตนิมรณะนะครับหรือแฟนอยู่ห่าง ห่างไกลหรืออยู่แดนไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ ก็ได้นะครับหรือ มีแฟนนี่ทำให้แต่เศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนว่าพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณเนี่ย นะครับไปสัมพันธ์ดีไม่ดีนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเนี่ยสัมพันธ์ดีอันนี้ก็เป็นลักษณะของความคิดถึงไป นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบในพื้นดวงก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วเป็นลักษณะประมาณนี้มันก็ถึงขั้นที่จะแตกหักนะครับหรือไม่เข้าใจกันอย่างรุนแรงก็มีเหตุให้อาจจะต้องนะครับแยกย้ายกันก็ได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเมื่อดาวคู่ครองเราไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับ องค์พ่อเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำยังไง นะครับห้าศูนย์นะ นะครับพฤหัสกับมฤตยู นะคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่เอ่อคู่วิเศษนะครับก็จะเป็นลักษณะของมุมมองความคิดหรือทัศนคติค่อนข้างจะเป็นเอกเทศ นะครับค่อนข้างที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับอะไรประมาณนี้เอาละนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนในราศีนะครับมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าการช่วยเหลือหรือการอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากในราศีธนูเขาเรียกว่าอรินะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับความสัมพันธ์ชาวราศีนะครับกรกฎคือไม่ได้รับความร่วมมือหรือช่วยเหลือจากคู่ครองนะครับจนทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะมีเธอดีกว่าไหม จะมีดีไหมนะลำบากเดือดร้อนอะไรก็ไม่ช่วยอะไรสักอย่างเลยปรึกษาอะไรก็เฉยคนอื่นซะมากกว่านะไม่ใช่คนอื่นอ่าคนอื่นไม่ใช่คนสัมพันธ์ ทางใจยังดูแลเราดียัง take care เราดีมันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎอ่ะเริ่มกลับมาคิดทบทวนว่า คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ย มันคือยังไงกันแน่ นะครับมีความห่วงหาอาทรมีความห่วงใยกันไหมเออคนอื่นยังให้ความห่วงใยเรามากกว่านะครับอันนี้เป็นอิทธิพลจากดาวพฤหัสทำให้เรามีปัญญาทำให้เรามานั่งคิดทบทวนว่า คู่ครองเราหรือแฟนเราเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคืออยู่เป็นอะไรอยู่เป็นสัญลักษณ์เหรอหรือว่าอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่ามีคู่เหรอหรือมีแฟนเหรอนะครับนะเพราะว่าไม่ไม่ช่วยเหลือไม่ดูแลไม่ support ไม่อะไรเลยนะครับสำหรับใครที่เข้าข่ายในลักษณะประมาณนี้ก็ต้องนะต้องพิจารณาแล้วนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับกับความรักของเราทำไมเราถึงเจอคู่ทำไมเราถึงเจอแฟนนะครับที่ไม่มีความเอื้ออาทรให้กันนะครับทำไมไม่มีความรู้สึกดีๆหรือไม่คิดจะช่วยเหลือเวลาเราลำบากแทนที่จะปลอบใจกลับมาสมน้ำหน้ากลับมาเยาะเย้ยนะครับหรือกลับมาถากถางนะครับมีแต่ทำให้เศร้าโศกเสียใจผิดหวังถ้าเกิดใครเข้าข่ายนะครับในกรณีแบบนี้นะครับนะผมก็แนะนำว่าลองพิจารณาดีๆนะครับอาจจะเป็นคู่เวรหรือคู่กรรม นะครับหรืออาจจะเป็นแฟนในคาบของศัตรูนะครับอยู่ไปชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ระทมนะครับนะก็ลองคิดพิจารณาดูครับนะเพราะว่าชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของความรักที่แตกต่างกันนะครับแต่เอาเฉพาะคนที่เข้าข่ายนะครับในในเนื้อหาตรงนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนการช่วยเหลือในราศีมีนพฤหัสมาจากเจ้าเรือนอริในราศีธนูเนี่ยนะครับเนี่ยและที่มันเกิดเหตุคือเขาไม่ช่วยเหลือเรา นะครับเขาไม่ช่วยเหลือเราเขาไม่ดูแลเราเขาไม่สนใจใยดีนะครับอะไรประมาณนี้นะหรือเอาแต่ได้นะครับได้เอาแต่ได้อย่างเดียวเวลาเสียไม่ยอมเสียไม่ยอมจ่ายไม่อะไรเลยอันนี้คุณต้องพิจารณาด้วยปัญญาแล้วนะนะครับว่ามันจะไงถ้าเป็น เอ่อถ้าเป็นผมนะ <laughs> ผมก็จะห่างๆนะ <laughs> ผมก็จะห่างๆผมก็จะไม่ยุ่งกับคนที่เอ่อรักคนผิดนะครับช้ำไปจนนั่นแหละประมาณนั้นนะอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับก็คือดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่าตั้งแต่หัวดาวพระอังคารย้ายมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี่ดวงชาวราศีกรกฎนี่เปิดแบบสุดๆเลยเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยคือดาวอังคาร นะครับมาทับลัคนาในราศีกรกฎนะครับและดาวอังคารเนี่ยยังมาจากเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆการริเริ่ม นะครับชาวราศีกรกฎนะครับก็มีความคิดริเริ่มที่อยากจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับตัวเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะนะครับไปทำงานใหม่ในที่ที่มีเงินเดือนมากขึ้นหรือไปทำงานใหม่ในที่ที่รู้สึกว่าตัวเองสบายใจนะครับหรือไปในที่ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวเรานะถามว่าได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้เหตุผลเพราะดาวเจ้าเรือนกรรมะมาทับลักแล้วเนี่ยอยู่เฉยๆงานยังเข้ามาหาเราเลยนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องของการงานก็ถือว่าผ่านฉลุยนะจะทำอะไรยังไงเป็นส่วนที่คนเขาจะเห็นในความรู้ความสามารถศักยภาพของเรานะครับก็จะส่งผลให้เราค่อนข้างจะมีความสุขดีเกี่ยวเรื่องของนะครับการงานมีมีเกณฑ์ได้งานที่ถูกอกถูกใจมีเกณฑ์ที่จะขยายสาขามีเกณฑ์ที่จะนะครับมีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการทำงานพัฒนาต่างๆอันนี้ถือว่าถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องนี้อย่างไร นะครับเกี่ยวเรื่องของการงาน สามหนึ่งหรือพระอังคารกับพระอาทิตย์เอาละคู่นี้มันเป็นคู่แตกหักต้องบอกก่อน นะครับนะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องการมีปากเสียงนะครับเรื่องของความ คิดต่างๆที่มันขัดแย้งกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเกี่ยวเรื่องของงานก็คือเกี่ยวเรื่องของการปะทะอ้าวทีนี้เรามาดูความหมายความหมายเนี่ยมันเป็นเต็มตรงตรงตัวเลยก็คือว่าดาวอังคารท่านมาจากเจ้าเรือน นะครับการงาน นะครับดาวอาทิตย์ท่านมาจากเจ้าเรือนการเงินนะครับเมื่อดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์ถึงเราลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับที่มันมีความขัดแย้งก็คือแย่งผลงานกัน นะครับแย่งยอดกันนะครับแล้วก็เอาเปรียบกัน นะแล้วก็อีกคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งขยันอีกคนหนึ่งขี้เกียจนะมันจะเจอประมาณนี้มันเลยทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราทำงานร่วมกับใคร และเรามีความรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบหรือเรามีความรู้สึกว่ามันเอาเปรียบจนเกินไปเนี่ยถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้าหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเราลองเข้าไปขอเปลี่ยนทีมนะครับหรือเราเข้าไปไปขอคำปรึกษาเขาก็ได้อาจจะเป็นลักษณะหัวหน้าครับผมขอปรึกษาอย่างนี้ครับคนนี้เขามีพฤติกรรมอย่างนี้ครับ อ่าแต่คุณต้องกล้านะเพราะถ้าเกิดคุณไม่กล้าคุณก็จะถูกเบียดเบียนเป็นประจำนะแต่ผลลัพธ์เขาอาจจะ เขาอาจจะเกลียดขี้หน้าคุณก็ได้นะแต่เขาจะเกลียดขี้หน้าก็เรื่องของเขาเหอะเพราะว่า เอ่อมันก็ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่คิดจะเอาเปรียบเอาแต่ได้เห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมันก็ไม่มันมันก็ไม่ทำให้ชีวิตเจริญขึ้นนะอย่างคำโบราณที่เขาบอกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลถ้าเราอยู่ในสังคมหรืออยู่ในแวดล้อมเนี่ยที่ถูกเอาเปรียบเป็นประจำนะครับมีแต่การเอารัดเอาเปรียบนะอิจฉาริษยาอะไรประมาณนี้ก็จะไปคบ ทำไมให้มันมันเสียโอกาสเสียเวลาเราที่จะไปเจอคนดีๆเอาล่ะแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการงานมันก็หนีไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการกระทบกระทั่งนะครับอันนี้เราก็ต้องไปปรึกษาคนที่เขามีอำนาจนะครับในการตัดสินใจเกี่ยวเรื่องนี้นะครับเช่นหัวหน้าเช่นเจ้าของบริษัทนะครับเดี๋ยวให้เขาไปอบรมอะไรของเขาเองนะครับเพราะว่าเรื่องของการงานมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะครับเพราะว่าบางทีเราจะทำตามใจตัวเองก็ไม่ได้เพราะว่าเราขายเวลาในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ เข้างานตอนเช้าจนออกเย็นเนี่ยเราก็ต้องทุ่มเทให้กับบริษัทเพราะเขาจ้างเรามาทำงานนะส่วนไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหรืออะไรก็คือหลังจากนั้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราถูกเอาเปรียบเราถูกคนเบียดเบียนและเราเป็นคนที่แบบหยวนหยวนใจดีกลัวเขามองว่าเราไม่ดีนู่นนี่นั่นอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า โลกแห่งความเป็นจริงมันก็คือว่านะครับนะสัตว์ใหญ่นะครับล่าสัตว์เล็กปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับผู้ที่เข้มผู้ที่เข้มแข็งกว่าก็รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับคุณก็จะโดนอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆจนคุณเบื่อจนคุณเซ็งจนคุณต้องลาออกแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตกับที่ทำงานใหม่พอไปเริ่มที่ทำงานใหม่นะทำไปได้สักพักก็เจอแบบเดิมวนลูปเดิมนิสัยเดิมอะไรเดิมๆนะครับแล้วเราจะไปทำอย่างนั้นทำไม ในเมื่อเราเริ่มต้นตรงนี้ได้เราดูที่ดูที่ตัวเราถ้าเราเป็นคนที่ขยันถ้าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการงานเราคิดว่าเราสมบูรณ์เกี่ยวเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องหนีไปอยู่ที่อื่นคนที่เขาไม่ดีก็ให้เขาออกไป คนที่เขาเอาเปรียบคนที่เขาเห็นแก่ได้คนที่เขาเห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าผู้บริหารเขาไม่ต้องการ คนที่ขี้เกียจเขาไม่ต้องการเขาไม่ต้องการคนที่เอาเปรียบเพื่อนเขาไม่ต้องการนะครับถ้าเป็นผู้บริหารที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเราไปฟ้องแล้วเขาไปเข้าข้างฝ่ายนู้นก็แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นเขาเรียกแกะขาวอยู่ในแกะ แกะดำแล้วคุณก็อาจจะต้องนะครับหาหาที่ใหม่แล้วเพราะว่าดูแล้วหาความเจริญไม่เจอแล้วนะประมาณนี้ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับนะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตัวเองดีที่สุดนะครับอ่ะต่อไปครับปัญหาอุปสรรคนะครับปัญหาอุปสรรคก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจริญอริ นะครับตอนนี้ก็สถิตสถิตเนาะอยู่ในราศีพฤษภเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของลาภะนะครับอริลาภะก็แปลว่า มีปัญหา เกี่ยวเรื่องของมุมมองทัศนคติมีปัญหากับ คนที่เอาเปรียบนะครับมีปัญหากับ คนที่เห็นแก่ได้นะครับเพราะอริลาภะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะทีเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนอริในราศีธนูแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับในราศีมีนที่แปลว่าช่วยเหลือเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่านะครับเกี่ยวเรื่องของการแย่งผลงานเกี่ยวเรื่องของการ เอ่อเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยนะครับก็คือพูดง่ายว่า เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องพึงระวังเป็นอันดับหนึ่งหนึ่งนะครับหรือไปออกหน้าแทนใครหรือไปช่วยเหลือใครตอนที่เราไม่พร้อม นะครับหรือไปค้ำประกันให้คนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยอยากจะแนะนำเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคของชาวราศีกรกฎยังไงนะครับนะ มรุตยูอีกแล้วนะครับหลายคลิปแล้วนะมรุตยูเนี่ยหลายคลิปแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่า ภัยอาเพศมันเกิดเช่นคุณไปค้ำประกัน ให้เขา เขาได้เงินไปเขาหนีเลยนะครับนะหรือคุณไปทำอะไรยังไงออกหน้าเขาหนีเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังปฏิเสธอย่างเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงของวีคนี้นะ นะครับดาวได้ดาวมรุตยูหรือเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปให้พ้นเดือนนี้ก่อนนะเลี่ยงไปก่อนหรือ ซักไซถามว่าเออเงินเอาไปทำอะไรมีความจำเป็นอะไรยังไงต้องอะไรยังไงก็ถามให้ชัดนะครับจนให้เรารู้ว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรนะภัยอาเพศที่มันเกิดเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงนะครับการที่เราได้มรุตยูเนี่ยมันแปลว่าภัยอาเพศสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับอุปถัมภ์คนนะถ้าใครมายืมเงินเนี่ยถ้าเรามีเหลือเยอะก็ให้เขาไปเลยก็ได้นะครับให้เขากินข้าวให้เขาเอาไปพอสมควรนะครับนะแต่ไม่ให้เราลำบากนะครับแบ่ง สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาขอนะบางทีเขาขอแสนหนึ่งถ้าคุณให้ ห้าพัน ก็ให้เขาไปเลยนะครับถ้าถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทกันจริงๆหรือเคยมีบุญคุณต่อกันนะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบ ไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่ดีก็อันนี้ก็ต้องต้อง เอ่อต้องพิจารณาเอานะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ไพ่ก็มาเตือนนะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวค่อนข้างที่จะ เอ่อทำให้ชีวิตพกผันผันแปรได้โดยง่ายนั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วย ท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับอาจารย์นะครับอาจารย์จะดูเฉพาะวิชาโหราศาสตร์นะครับส่วนไพ่เนี่ยอาจารย์ของดก่อนนะครับนะก็อยู่ที่หกสิบนาทีห้าร้อยบาทโปรโมชั่นในช่วงของเดือนเมษายนนะอันนี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะครับก็จะรันคิวไปแต่สำหรับท่านที่จะดูเลยนะติดต่อมาดูเลยนะครับวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็เป็นราคาปกติก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัดขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ